อันนี้อันนี้อันนี้คืออะไรครับเนี่ยโฟโต้
เครื่องบิน
เครื่องบินไหนก็ดูหน่อยสิอ่าโอเคนี้ยังไม่ได้แกะนะ
เสร็จแล้ววิธี การ
ดูล่าง โอ้โหมีไฟด้วยต้องดูตอนกลางคืนนะเนี่ยแล้วแล้วสมมติว่าเรากดอีกทีนึงล่ะเป็นยังไงบ้างเนาะ ปึ๊บ
ไฟไฟฟ้า
อ๋อมันจะเปลี่ยนมันจะปรับแสง
อย่ายกอย่างนั้นย้ายแล้วขึ้นมา
เอาหนึ่งสองสามไป อ้าวหนึ่งสองสามบินมา เอามาเลยมาเลย ไม่ได้ไปหยิบบ่อยนะลูก หลังจากที่เล่นกันมาเมื่อกี้เป็นไงบ้างครับอุปกรณ์ แล้วแล้วเป็นไงครับยังสมบูรณ์อยู่ไหมครับทั้งสองคน
ยังสมบูรณ์
ยังสมบูรณ์อยู่โฟโต้เป็นไงบ้างครับสนุกไหมไม่ได้
สนุกครับ
สนุกใช่ไหมครับยังก่อนให้พ่อดูที่มันเป็นยังไงบ้างโอ้มีไฟกระพริบด้วย อ๋อมีฟังก์ชันไฟไหนเจ๊ชอบไหม
ชอบมาก
ชอบมากใช่ไหมครับ
อะไรเนี่ย
บ๊ายบาย